สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาเปิดกลุ่มพระนางพญาของพี่ชวัฒน์เบญจนะครับ โดยมีอาจารย์บุญใจจรัสรัศมีนะครับ ประธานสมาพันธ์วัฒนธรรมไทยสืบสานพระพุทธศาสนานะครับ พี่ชวัฒน์ที่ออกคลิปไปแล้วนะครับ มีพระชุดเบญจภาคีประมาณกว่า 1,000 ชุดนะครับ ตอนนี้เราจะมาดู ในเจาะในหมวดของพระนางพญาก่อนครับ อาจารย์ บุญชัยครับ พระชุดนี้เนี่ยมันมีความโดดเด่นตรงไหนครับ
พระชุดนี้นี่ความเป็นมานี่เกิดจากเมื่อ กรุงศรีอโยธยา
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
ครับผม
เมื่ออโยธยาศรีรามเทพนครในสมัยพระมหินทราชาธิราชเสียเมืองให้แก่พระเจ้านันทบุเรง
ครับผม ครับ
กษัตริย์เมืองหงสาพม่า
ครับ
2112 ครับ
ครับ
ถ้านับถึงปัจจุบันก็400 กว่า 450 ปี
ครับ
แล้วเกิดการสร้างพระพุทธานุภาพขึ้นเพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับ เหล่า ทหารหารแห่งเมืองสองแคว
ครับ
เพราะฉะนั้นในการนี้ พระมารดาของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ครับ
คือพระนางเจ้าวิสุทธิกษัตริย์
ครับ
สมเด็จพระแม่เมืองก็ได้สร้างสถาปนาพระสมเด็จนางพญาขึ้น
ครับ
จึงเป็นที่กล่าวขานกันมา แต่โบราณว่าเป็นพระนางพญา
ครับผม
เพราะเสมือนหนึ่งสร้างโดยพระนางพญาพระนางแม่เมืองครับ
ครับผม ครับ
ซึ่งเป็นพระราชมารดาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ครับ
องค์ดำและสมเด็จพระเอกาทศรสองค์ขาว
ครับผม
ครับ
นี่นะครับ ชุดนี้เนี่ย มีความโดดเด่นยังไงครับพระนางพญา
พุทธานุภาพของพระนางพญาคือ
ครับผม
แคล้วคลาดคงกระพัน
ครับ
ชาตรี ในขณะเดียวกันก็เป็นเดชบารมี
ครับ
ครับเพื่อพุทธานุภาพแห่งผู้อารักษาคุ้มครองสำหรับผู้ที่ บูชา
ครับผม
เพราะฉะนั้นในการนี้แต่โบราณนี่เป็นที่กล่าวกันมาทั้งครั้งเมืองพิษณุโลกผมเป็นบ้านเกิดของผม
ครับ
เป็นที่รู้กันว่าสมเด็จ พระนางพญาคนพิษณุโลกจะเรียกว่าสมเด็จพระนางพญา
เรียกว่าสมเด็จเลย
ใช่ครับ
ทำไมเรียกอย่างนั้นครับอาจารย์
เพราะว่าสร้างโดยสมเด็จ พระวิสุทธิกษัตรี
ครับผม
และคำว่านางพญาก็คือนางพญาแม่เมือง
ครับ
คือ เสมือนหนึ่งเป็นแม่เมืองของเมืองสองแคว
ครับ
เมื่อสมเด็จพระมหาธรรมราชา ออกยาพิษณุโลกท่านเป็น พ่อเมืองสองแควครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในการนี้จะเป็นพุทธานุภาพด้านแคล้วคลาดคงกระพันเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการที่ทหารจะออกศึกเพื่อกู้เอกราช
ครับ
เอา ประเทศชาติกลับคืนมาจากการเป็นเมืองที่ตกเป็นในครอบครองของพม่าหงสาในสมัยนั้นครับ
ครับ ครับผม
2112 พุทธศักราช จบปัจจุบันก็ต้องนับได้ว่ากว่า 450 ปีครับ
ครับ โอเคครับพระชุดนี้นะครับพี่ชวัฒน์ครับมี
ครับ
วรรณะอะไรบ้างครับ
ก็จะมีวรรณะปกติก็คือจะเป็นสีน้ำตาลนะครับสีออกพิกุลแล้วก็มีสีดำ
ครับผม
ครับสีเขียวครับ
ครับ
แล้วก็สีต่างๆสีผ่านก็มีครับก็ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวนำเรียนชม
สีผ่านคือสีอะไรบ้างครับ
สีผ่านนี่ครับผมเปิดให้ดูเลยครับ
ครับผม
ครับก็จะเป็นสีสองสีครับ
ดำคาบแดง ดำคาบแดง
ครับ
ก็คือจะเป็นดำคาบแดงนะครับ ครับเนี่ยฮะดำ ออกเนื้อออกแกร่งจนจะเป็นหินแล้วครับเนี่ยฮะครับ
เห็นนะครับใช่ครับใช่
นี่นะครับพี่ชวัฒน์จะเรียกสีผ่าน
ครับ ใช่ครับสีผ่านครับก็คือนี่ฮะคาบแดงนะครับ
สีผ่านครับ
ก็คือเพราะว่าทำไมถึงเรียกสีผ่านเพราะว่าในส่วนของ องค์พระเนี่ยคือจะโดนเปลวไฟสะบัดนะครับ
ครับ
แล้วอุณหภูมิเนี่ยไม่เท่ากันนะครับพูดง่ายๆ
ครับ
ก็เลยออกเป็นสีผ่านในองค์เดียวกันเลยครับก็จะเป็นอะไรที่ดูมีเสน่ห์ไปอีกหนึ่งแบบใช่ครับ
เป็นมีเสน่ห์แบบหนึ่ง ครับผม
ครับแล้วถ้าองค์นี้ก็คือจะเห็นในส่วนของคาบกรุนะครับจับแน่นแล้วครับคาบดินนวลกุนะครับ
ครับผม
จับแน่นแล้วครับครับ ครับเนี่ยก็คือจะเป็นพิมพ์ก็คือพระสมเด็จนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับสังเกตดูจากตรงนี้นะ
ครับผม ครับ
ก็คือจะเรียกว่าเข่าโค้งครับ แล้วก็นี่ฮะถ้าดูที่ มือของพระกรของท่านก็คือจะลักษณะเหมือนเป็นขอเบ็ดครับ
ครับผม
ครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะฮะจะเป็นเส้นเอ็นคอนะครับ
ครับผม
เส้นเอ็นคอตรงนี้ฮะสองเส้นนี้นะครับตรงนี้ก็คือลักษณะคล้ายๆเป็นเคราครับตรงกลางนะครับแล้วมีเส้นสังคตินะครับ พาดนะครับผ่านครับ
ครับผม
พระพักตร์ท่านก็คือจะลักษณะเป็นแบบเหมือนผลมะตูมครับ
ครับผม
ครับ ครับ
เป็นเหมือนผลมะตูมนะครับ
ครับแล้วก็พระเกศนะครับพระเกศของพระนางพญานี่จะไม่ขึ้นตรงกลางนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
จะเฉียงมาทางด้านขวามือขององค์พระซ้ายมือของเราครับ
ครับผม
จะเป็นปรากฏที่เหมือนเจตนาที่จะสร้างพิมพ์ทรง และก็ขอบอกกล่าวในฐานะที่เป็นคนเมืองสองแควพิษณุโลกว่า
ครับผม
คนทั้งพิษณุโลกรู้ว่าพระนางพญาสมเด็จนางพญาคือพระ
ครับ
เครื่องซึ่งเป็นหนึ่งในเบญจภาคีและได้รับการยอมรับว่าเป็นพระที่ถอดพิมพ์มาจาก พระพุทธชินราชครับ
ครับผม
และก็เป็นที่กล่าวขานกันว่าแม้แต่พิธีพุทธาภิเษกสมเด็จพระ วิสุทธิกษัตริย์ก็ทำพิธีพุทธาภิเษกอยู่ในวิหารของหลวงพ่อพระพุทธชินราชที่วัดใหญ่ครับ
ครับ ครับ
ครับในส่วนขององค์นี้นะครับก็คือจะเป็นวรรณะในส่วนของสีดำนะครับ
ครับ
ครับ
วรรณะสีดำ
ใช่ครับก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นนางพญาสีดำครับ เนี่ยผมก็จะชี้ในส่วนของพิมพ์ก็คือจะเป็นพิมพ์เข่าโค้งเหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับ
ครับผม
เข่าโค้งครับนี่แหละครับสัญลักษณ์ก็คือที่เรียกว่าเข่าโค้งครับ แล้วก็ในส่วนของพระกรท่านจะเหมือนลักษณะเป็นแบบขอเบ็ดครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ในส่วนของเส้นสังคติครับ ครับ แล้วก็ในส่วนของเส้นเอ็นคอนะครับแล้วก็มีตรงกลางก็คือเป็นเข่า ตรงกลางครับ พระพักก็คือเป็นลักษณะของผลมะตูมครับ อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ ครับ องค์นี้จะเป็นสีออกสี
อันนี้ถ้าเป็นคนพิษณุโลกสองแควจะเรียกว่าสีมันปู
สีมันปู
ใช่ครับ
ครับ
เหมือนกับมันของปูอะครับ
ครับผม
ครับ ก็สังเกตนะครับก็คือจะเห็นในส่วนของคราบกรุที่เกาะแน่นนะครับนี่ฮะตรงนี้ครับแข็งแล้วครับแล้วก็ด้านล่างนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของพวกอาบน้ำว่านมาครับเป็นออกสีดำนะครับนี่ฮะตรงนี้ครับตรงนี้ด้านนี้นะครับ
ครับผม ครับ
ครับ เดี๋ยวผมไม่ชมด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหลังก็คือว่าจะเห็นในส่วนของเขาเรียกว่า เป็นเม็ดแร่ครับเม็ดแร่เนี่ยสังเกตนี่ตรงนี้ครับ ครับเม็ดแร่จะผุดขึ้นมานะครับนี่ฮะ เป็นธรรมชาติขององค์พระ สมเด็จนางพญาครับ
ครับแล้วก็คณาจารย์โบราณที่สอนสั่งบอกกล่าวกันมาก็คือมวลสารของเม็ด แร่ที่ปรากฏในผิวของพระนางพญาจะมีวรรณะสีขาวสีขุ่น
ครับ
แล้วก็ใส นะครับใสขณะเดียวกันก็จะมี อิทธิธาตุของ
ครับ
เป็นมวลสารของ ที่เรียกว่าเป็น
น้ำพี
แร่ดอกมะขามครับ
ครับ
แร่ดอกมะขาม
บ้านดอกมะขามแล้วก็เหล็กน้ำพีครับใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ แม่เหล็กดูดครับทุกองค์ครับ
แม่เหล็กดูดนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
อาจารย์ครับพระกูนี้ทำไมแม่เหล็กดูดครับแม่เหล็กดูดครับ
คือศาสตร์ของการสร้างพุทธศิลป์ใช่ครับแล้วก็ยืนยันคำเดิมว่าพุทธศิลปศาสตร์มีการถ่ายทอดสืบกันมาเป็นพันปี
ผมถามแล้วถามอีกนะครับ ครับผม
ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้พระเถราจารย์หรือเถระทั้งหลายที่ร่วมสร้างร่วมพิธีหรือแม้แต่ฤาษีซึ่งมีอัตบะแรงกล้าก็รู้ว่ามวลสารเหล่านี้คืออิทธิคุณที่จะเสริมให้พุทธานุภาพพุทธาคมสูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นเป็นประมาณการครับ
ครับผม ครับผม
ครับ
ก็จะประกอบด้วย
ในส่วน ครับ
มวลสารเหล็กไหลไพลดำแล้วก็เหล็กน้ำพีซึ่งเป็นอิทธิคุณซึ่งเป็นที่ยอมรับกันว่าอาจจะมีพุทธานุภาพในตัวเองด้านเมตตาคงกระพันชาตรีครับ
ครับผม ครับผม
อันนี้ผมรูปนี้ผมจะชี้ให้เห็นในส่วนของด้านข้างนะครับก็คือว่า ด้านข้างของสมเด็จนางพญานี่คือเพื่อว่าจะมีรอยตัดตอกครับก็คือตัดตอกด้วยไม้ไผ่ก็คือจะเป็น ตอกไม้ไผ่นี่เปรียบเสมือนคัตเตอร์ในสมัยโบราณนั่นแหละครับแล้วก็คนโบราณเนี่ยคือท่านเรียกว่าท่านเคารพในส่วนของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยเพราะฉะนั้นแล้วก็คือว่าท่านจะเรียกว่าไม่เอาในส่วนของของมี
ครับผม ครับผม
ของมีคมมา
คมมาตัดในส่วนขององค์พระครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็คือว่าในส่วนของคำว่าตอกนี่ก็คือมันจะคล้องเสียงในส่วนของตอกตึงในส่วนของมนต์ขลังครับ
ครับผม
ครับเนี่ยผมชี้ให้เห็นในส่วนของรอยตัดตอกนะครับ แล้วก็ธรรมชาติความเก่านะครับในการเก็บพระ เรียกว่าที่มีอายุหลายร้อยปีนะครับ400กว่าปีนะครับลองชมดู
ครับผม
ในจุดนี้นะครับ เนี่ยครับ องค์นี้ก็เหมือนกันครับก็คือจะมีเรียกว่าเป็นพิมพ์ เข่าโค้งนะครับที่เห็นตรงนี้คือว่าจะเป็นคราบอาบน้ำว่านมาครับเป็นสีดำนะครับ
ครับผม ครับ
ครับเนี่ยสีดำครับ ลองชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีคราบน้ำว่านนะครับแล้วก็จะมีเม็ดแร่นะครับ ปรากฏให้เห็นนะครับ และด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะมีเม็ดแร่ปรากฏให้เห็นครับแล้วก็มีรอยตัดตอกนะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ
ครับผม
องค์นี้ครับออกวันน่าจะเป็นสีออก
เขียวมอย
เขียวมอยครับเขียวมอยครับ
เขียวมอยนะครับ
ใช่ครับหายากมากครับสีแบบนี้นะครับ
จะดูนุ่มนุ่มนวลตา
เป็น
ครับนุ่มนวลตามาก
ครับเข่าโค้งครับองค์นี้แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับก็คืออย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าจะมีร่องรอยธรรมชาติของความเก่า
วันนะ
ครับ
ผมมองตรงนี้ปุ๊บก็ผมก็ตัดสินใจเก็บเลยครับ เนี่ยครับด้านหลังก็จะมีในส่วนของเม็ดแร่ปรากฏให้เห็นนะครับ
ครับผม
ครับแล้วก็มีธรรมชาติความเก่าอยู่ตรงจุดนี้นะครับที่ผมชี้ให้ดูกับตรงจุดนี้อีกนิดนึงนะครับ
กับบางองค์ก็จะปรากฏรอยนิ้วมือในการกดด้านหลังพระนะครับสำหรับพระนางพญา
ครับ
เป็นลายมือคนนะครับ
ใช่ครับใช่
ครับ เนี่ยด้านองค์นี้ด้านข้างจะเห็นชัดเจนในส่วนของการตัดตอกรอยตัดตอกเห็นชัดเจนมากเลยครับ ครับ
รอยครูดที่ว่าตอกไปเจอมวลสารแล้วครูดเนื้อดินไปครับ
ครับผม
ครับเนี่ยครับ จะเป็นอีกหนึ่งองค์นะครับ
นินมะขามเปียกครับ
ครับจะเป็นเนื้อมะขามเปียกครับ จะเห็นในส่วนพวกคราบกรุนะครับจะเกาะแข็งแน่นเลยครับ
จะเกาะแข็งแน่นเลยนะครับ
ใช่ครับ ลองชมด้านหลังดูนะครับ ด้านหลังตัดเนี่ยก็คือจะเห็นด้านข้างเลยนะฮะเห็นด้านข้างเดี๋ยวให้ชมด้านข้างด้วยเนี่ยรอยตัดตอกนะครับแล้วก็จะมีเม็ดแร่ปรากฏให้เห็นนะครับ
ครับผม
แล้วก็ในส่วนของธรรมชาติความเก่าที่ผมชี้ให้เห็นตรงจุดนี้นะครับ จุดนี้ครับจุดนี้ครับ ครับ กับอีกหนึ่งองค์นะครับก็คือองค์นี้ สังเกตง่ายๆนะครับก็คือจะมีเม็ดแร่อยู่ที่หน้าพระพักตร์ท่านเลยครับตรงนี้ฮะตรงนี้ครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็จะมีในส่วนของเนื้อแบบปลิ้นกลับครับเนี่ยฮะซึ่งเป็นอะไรที่เรียกว่าพระปลอมทำยากมากครับถ้าเห็นจุดนี้นี่เก็บได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับ
ใครเห็นลักษณะนี้เก็บได้เลยนะครับ
ใช่ครับเนื้อปลิ้นกลับมาครับใช่ครับ
ครับ
ตรงนี้จะเป็นคราบน้ำว่านสีดำนะครับก็คือแสดงว่าพระองค์นี้นี่ผ่านการอาบน้ำว่านมาครับ
ครับ
องค์นี้ก็จะเป็นสีดำครับวรรณะดำครับ สีจะมันวาวนะครับ ด้านหลังนะครับ สังเกต จะมีธรรมชาติความเก่าให้เห็นเยอะครับลองสังเกตดูดีๆครับแคปหน้าจอไว้ศึกษาได้เลยครับ
แคปไว้นะศึกษานะครับ
ใช่ครับ ครับก็คือนี่ถ่ายให้เห็นหลายๆองค์เพื่อว่าอย่างที่เรียนให้ทราบว่าพระสมัยก่อนก็คือเป็นพระทำมือพระ handmade ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วก็คือแม้จะเป็นพิมพ์ในส่วนเขาโค้งเหมือนกันแต่ว่าจะต้องเรียกว่าคล้ายครับแต่ไม่เหมือนกันสักแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะครับ
ครับผม
จะเรียกว่าคล้ายแต่ไม่เหมือนครับ
คล้ายแต่ไม่เหมือนนะครับ
ถูกต้องครับจับคำนี้ไว้ให้ดีครับ เปรียบเสมือนพอดีเพื่อนของคุณพ่อผมเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของทำงานในส่วนของพวกจิวเวลรี่ครับจะเคยสอนคุณพ่อผมไว้ประโยคเดียวครับบอกว่าจำไว้ดีว่าพลอยนะคือเพียงว่า ถ้าเหมือนกันทุกองค์เนี่ยไม่ต้องไปดู
ครับ
เก๊แต่เรียกว่าถ้าพลอยเนี่ยอย่างเช่นไพลินเนี่ย มีสัก10 เม็ด ถ้าเรียกว่ามีแต่ละเม็ดเนี่ยมีเรียกว่า
แต่ละเหลี่ยม
แต่ละเหลี่ยมแต่ละ รอยแตกแต่ละนั่นฮะอยู่ในพลอยนะไม่เหมือนกันนะนั่นนะเก็บได้เลยครับ
ครับผม ครับผม
เป็นลักษณะเดียวกันครับ
ประกายในความแววครับ
ครับ ครับ ครับก็จะชี้เห็นในส่วนของทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับในภาพเดียวกันให้เห็นเพื่อให้ศึกษานะครับ ครับนี่ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับของพิมพ์ทรงในส่วนของเขาโค้งครับผมสังเกตแค่ตรงนี้ก็พอแล้ว
ครับ
เนี่ยครับเป็นร่องรอยธรรมชาติความเก่าเนี่ยดูจุดนี้ผมก็เก็บแล้วครับ เนี่ยครับด้านหลังก็มีในส่วนของเม็ดแร่นะครับ เนี่ยตรงจุดนี้อีกจุดหนึ่งครับ ครับ
แล้วจะมีชายจีวรขึ้นลงมาที่ ตักซ้าย
ครับ
ลงมาที่ตักซ้าย จะเป็นปลายแหลม
ครับ ลองสังเกตดูนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับก็คือจะมีเม็ดแร่สีขาวนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้เป็นธรรมชาติความเก่าอยู่ในจุดส่วนของจุดนี้ครับ
ครับผม
ครับไปต่อเลยนะครับ ครับองค์นี้ค่อนข้างสมบูรณ์มากเลยครับสีมันปูครับอย่างที่อาจารย์บุญชัยท่าน
ครับ
บอกมานะครับเข่าโค้งครับแล้วมีคราบน้ำว่านสีดำครับ ครับ
คือวรรณมวลสารของพระนางพญานี่ก็จะให้เพิ่มเติมเสริมองค์ความรู้ว่า
ครับผม
มีทั้งเนื้อมันปูมีทั้งเนื้อดินหม้อใหม่
ครับ ครับ
คำว่าดินหม้อใหม่คือถ้าเราเห็นดินเผาเป็นหม้อดินเผาเราเห็นถ้าดินหม้อใหม่นั้นอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าเป็นพระสร้างใหม่เพราะพระนางพญามีพระเนื้อดินหม้อใหม่
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นพระเก่าแต่อยู่ในวรรณะของการบรรจุอยู่ในกุซึ่งไม่โดนความร้อนความชื้น
ครับ
เพราะนั้นจึงเสมือนหนึ่งพระใหม่
ครับ
ในกรณีนี้ก็เจกเส้นเดียวกันกับพระกรุทั่วๆไปครับ
ครับ
แล้วก็มีเนื้ออวนะสีน้ำตาลเข้มก็จะเป็นวรรณะมะขามเปียกสีดำสีเขียวมอยนะครับสีขาวแล้วก็จะมีทั้งเนื้อแกร่งและเนื้อนุ่มครับ
ครับ
ครับ
นี่เป็น เด็กย่อยของการศึกษาพระสมเด็จนางพญาครับ
ครับอย่างองค์นี้นะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเนี่ยผมดูแค่จุดนี้ก็พอครับก็ผมก็เก็บได้ครับองค์นี้
ครับ
ครับสังเกตดูดีๆนะครับศึกษาร่วมกันนะครับ
ครับ
ครับ อย่างองค์นี้ก็ดูตรงนี้นะครับ
ครับ
ครับ เนี่ยฮะจะมีคราบกรุให้เห็นนะครับ
นี่นะครับ อาจารย์ครับภาพกุนี้มันสร้างได้ไหมครับอาจารย์
ครับ
คราบกรุจริงๆแล้ว สร้างยาก
ครับ
แต่ถ้าพระเก๊ก็จะพยายามสร้างใช่ครับคือคราบกรุนวลดินนี่ถ้าเราล้างด้วยน้ำนะครับ
จะพยายามทำ ครับผม
ใช้ แปรงขนอ่อน แม้เราจะแปรงอย่างไงนะครับ
ครับ
คราบกรุนวลดินนี่ไม่ออกนะครับ
ไม่ออกนะครับ
พอแห้งแล้วจะกลับคืนให้เห็นเด่นชัดขึ้นมาครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นพระเก๊นี่ล้างทีเดียวแล้วออกไปแล้วหมดแล้วครับ
ครับผม
หมดแล้วครับ
ครับองค์นี้จะเป็นสีดำนะครับจะมีคราบกรุนะครับ แล้วก็องค์นี้ สังเกตตรงนี้จะเป็นรอยนิ้วมือครับ
ครับ
ครับเนี่ยครับเป็นธรรมชาติครับเนี่ยครับ
อาจจะเกิดจากการแต่งพิมพ์ในขณะที่ถอดพิมพ์ใหม่ๆ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ อันนี้เป็นธรรมชาติที่เราบอกว่าบางครั้งเราเรียนรู้ธรรมชาติ จากพระนี่เราได้พระแท้นะครับแต่เราต้องหมั่นสังเกตแล้วก็เรียนรู้ครับ
ครับ
ครับ สีดำอีกองค์หนึ่งนะครับ
พี่ชวัฒน์ครับ
ครับ
เก็บพระนี้มายังไงครับ
ครับก็ยังเรียนให้ทราบว่าคือผม ตอนทำงานครับใหม่ๆเลยก็คือพูดว่าทำงานบริษัทยาหรืออะไรเนี่ยปุ๊บแล้วก็มีลูกน้องครับแล้วเขาเรียกว่าเป็นคนพิษณุโลกครับ
ครับ
แล้วก็เขามีเรียกว่าเพื่อนสาวพูดง่ายๆว่าเพื่อนสาวนั่นแหละครับ
ครับ ครับผม
แล้ว ทางคุณปู่เขาเพิ่งเสียครับ
ครับ
แล้วพอดีลูกน้องผมเนี่ยเขาเห็นว่าที่บ้านนี่มีพระเยอะแล้วผมอ่ะ
ครับ
เขารู้หมายถึงว่าลูกน้องผมเขารู้ว่าผมมาชอบพระเขาก็เลยชวนไปดูบอกพี่ลองไปดูไหม
ครับ ครับ
ผมก็เลยบอกก็ลองก็คือไป ก็คือเพื่อนก็ตอบตกลงว่าไปนั่นแหละ
ครับผม
ครับนั่นแหละครับผมถึงได้ไปเห็นและ ได้ไปเห็นแล้วก็ได้เก็บขึ้นมาแบบว่าแบบเก็บแบบเงียบๆขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ลักษณะแบบว่าเก็บแบบโลโปรไฟล์ลักษณะนั้นครับ
ครับตอนนี้เนี่ยพี่ชวัฒน์ครับไปตะเวนตรวจสอบพระที่ไหนบ้างครับ
ครับ ครับ ก็อย่างที่ เบญจภาคีก็คือไม่ว่าหนึ่งในส่วนของทางลำพูนนะครับลำพูนก็คือว่าอย่างที่ผมเรียนทราบว่ามี
ครับผม ครับ
เพราะว่าผมเรียนตั้งแต่ม.ปลายที่นั่นครับมีเพื่อนสนิทก็คือเป็นคนลำพูน
ครับผม
ครับก็เรียกว่าเขาก็เป็นคน พาไปในส่วนของแหล่งตรงจุดนั้นในส่วนของพระสกุลลำพูนครับ
ครับ
และในส่วนของสกุลทางด้านพิษณุโลกกับในส่วนของทางด้านกำแพงเพชรก็เหมือนกันครับก็คืออย่างที่เรียนให้เมื่อกี้ที่เรียนไปแล้วครับนั่นแหละครับครับ
ครับผม
แล้วก็
อ่าอาจารย์
ครับ
บุญชัยครับพระกรุเล่นยากไหมครับ
พระกรุนี้ถ้าเราศึกษาให้ดีเล่นง่ายนะครับ
ครับผม
พระกรุนี้ดูง่ายกว่าพระไม่ลงกรุอีกครับ
ครับผม
เพราะว่าพระกรุนี่มีนวลดินมีคราบกรุ
ครับ
มีความแกร่งแล้วก็มีธรรมชาติความเก่าแบบที่คุณชวัฒน์ได้พยายามเน้น
ครับผม
ให้องค์ความรู้ครับ ถ้าเข้าใจศึกษาแล้ว ผมเชื่อว่าพระทุกสกุลสาย พระเครื่อง
ครับผม
ไม่ใช่สิ่งที่เรียนยากหรือรู้ยากครับ
ครับ อาจารย์ครับพระนี่เก๊ได้ยากไหม
ครับ
ก็ต้องให้คุณชวัฒน์เป็น
หมายถึงว่าทำเก๊พี่ชวัฒน์ครับเก๊เห็นของเก๊ยากไหมครับ
เห็นของเก๊ยากหมายถึงว่ายังไงนะ
หมายถึงว่าทำเก๊ยากไหมทำเก๊ให้เหมือนแท้
ทำเก๊ให้เหมือนแท้ผมว่ายากครับเพราะว่า
ครับผม
เก๊ให้เหมือนแท้ก็คือไม่ว่าเหมือนเราเหมือนลักษณะทำพระใหม่ให้เป็นพระเก่า
ครับผม
เปรียบเสมือนเรียกว่าก็คือเพียงว่าทำคนหนุ่มให้เป็นคนแก่
ครับ
ครับเพราะว่าอย่างคนหนุ่มเวลาที่เขาแสดงละครนะครับ
ครับ
แล้วทำคนหนุ่มให้เป็นคนแก่ยังไงเราก็ดูออกเพราะว่า
ครับ
คนแก่มีอายุเนี่ยคือไม่ว่าจะมีในส่วนของแบบความย่นผิวย่นอย่างลักษณะของพระรอดอย่างเงี้ยครับมีผิวย่นอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับผม
ครับจะดูออกครับดูถ้าสังเกตดีๆจะดูออกได้ง่ายนะไม่ยากครับ
ครับ
คือจะกลับไปใช้คำนิยามว่า
ครับ
พระแท้ดูง่าย
พระแท้ดูง่าย
พระเก๊ดูยากครับ
ครับผม
พระเก๊นี่ส่องแล้วส่องอีกคือความไม่มั่นใจทำให้เราดูยาก
ครับ ครับ
แล้วสุดท้ายสรุปได้ว่าพระที่ดูยากแทบทุกองค์จะเป็นพระเก๊หมด
ครับผม
ครับ ในส่วนของภาพนี้นะครับผมถ่ายให้ดูหลายๆองค์เพื่อให้เห็นนะครับว่าจะมีหลายสีอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ
ครับ
ก็คือจะมีสีผ่านทูโทน 2 สีนะครับอะไรเงี้ยฮะครับลองชมดูนะครับแคปหน้าจอไว้ศึกษาได้เลยครับ
อันนี้สีผ่านเยอะเลยครับ
ครับ
สีผ่านที่จะเป็นเขียวเขียวเขียวคาบแดงแดงคาบเขียวหรือว่าแดงคาบดำ
ครับผม
คือท่านผู้นิยมพระเครื่องแต่โบราณมาจะเป็นที่นิยมมากเลยครับ
ครับ
มากกว่าสีวรรณะเดียวครับ
ครับ
ครับ
เข่าตรงครับ
องค์นี้ก็คือจะเป็น สมเด็จนางพญาเข่าตรงครับ
ครับ
สังเกตง่ายๆนี่ครับเข่านี่ครับตรงนี่เลยครับชัดเจนมาก ครับ ครับ
แล้วเข่าตรงจะต่างจากเข่าโค้งคือที่พระอุระนะครับที่พุงจะออกเป็นลักษณะป่อง
ครับ
ครับจะเป็นลักษณะป่อง
ครับ
ส่วนแขนส่วนการทอดแขนก็จะโค้งบางแล้วก็ไป สั้นกว่าพิมพ์เข่าโค้งครับ
ครับผม
นั้นในส่วนองค์ประกอบอื่นๆก็จะเฉกเช่นเดียวกันครับ
ครับ ตรงนี้สังเกตดีๆจะมีเห็นมีตานะครับ
มี พระพักตร์
ใช่ครับพระพักตร์นี้จะมีตาจมูกมีพระโอษฐ์เนี่ยนะฮะตรงนี้ครับ
ที่มีพระพักตร์นี่ไม่ปรากฏในเข่าโค้งนะครับเข่าตรงมีแล้วก็อกนูนมีครับ
ครับผม
ครับ
อกนูนใหญ่อกนูนเล็กมีหมดครับ
อ๋อพระพักตร์นี่ประสบมีไม่ครบทุกพิมพ์
มีไม่ครบทุกพิมพ์ครับเข่าโค้งยังไม่เคยปรากฏเห็นพระพักตร์เลยครับ
ครับผม ครับผม
แต่ว่าเข่าตรงแล้วก็อกนูนจะเห็นบ่อยครับ
ครับ
เข่าตรงอกนูนจะเห็นบ่อยนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับที่ท่านอาจารย์บุญชัยจะบอกนะครับว่าจะเป็นมีรอยนิ้วมือครับนี่ครับให้เห็นเลยนะครับ ครับแล้วก็พอดีถ่ายขยายเพิ่มขึ้นมานิดนึงครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของ แบบปูดขึ้นมาลักษณะของการเผาครับ
ครับผม
ก็คือไม่ว่าในส่วนของคราบน้ำว่านผุดขึ้นมาครับ ครับน้ำว่านผุดขึ้นมา
ครับ ถ้าในศัพท์ของการเครื่องปั้นดินเผาก็จะเรียกว่าไฟปะทุ
ไฟปะทุ
ครับเนื้อในจะปะทุขึ้นมาครับ
ครับนี่ฮะ
ครับผม
สังเกตจุดนี้ก็เก็บพระแท้ได้เลยนะครับนี่สังเกตดีๆนะครับ
เนื้อใน ครับเพราะว่าเนื้อในปะทุนี้ไม่ใช่เกิดจากเม็ดดินไปติดนะครับแต่เกิดจากเนื้อในปะทุด้วยความร้อนออกมา
ครับ
ครับผม
ครับ
และนี่ถ้าจะดูไม่ผิดจะเป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับเพราะว่าพระอุระจะป่อง
ใช่ครับ ใช่ครับเขาตรงครับนี่ครับ
ครับพระอุระจะป่องครับ
เนี่ยครับเมื่อกี้นะฮะจุดที่ขยายอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อครับครับครับ
ใช่ครับนี่ฮะ
ครับพระอุระ
ครับ
ที่พระนาภีท้องจะป่องครับ
ครับผม
ครับ
ช่วงพระอุทรจะป่อง
ครับก็ประมาณว่าสมเด็จนางพญาก็จะมีแต่เพียงเท่านี้ครับ
ครับผม
ครับ
ถ้าสนใจของพระครับ
ก็ ในครับเดี๋ยวขั้นนิดนึงว่านางพระสมเด็จนางพญาจะประกอบด้วยพิมพ์เข่าโค้ง
ครับ
ครับผม
ครับ
เข่าตรง
ครับ
ครับผม
แล้วก็พิมพ์อกนูนใหญ่
ครับ
พิมพ์อกนูนเล็ก
ครับ
แล้วก็มีพิมพ์สังฆาติ
นี่ครับ ครับ
ครับ
ครับมีพิมพ์เทวดาหรือพิมพ์อกแฟบ
ครับ
ครับผม
ครับนี่เป็น
พิมพ์ไหนนิยมมากที่สุดครับอาจารย์
พิมพ์นิยมมากที่สุดคือเข่าโค้งครับ
เข่าโค้ง
ครับและพิมพ์ที่หายากที่สุดคืออกนูนเล็ก
ครับ
อกนูนเล็ก
ครับแล้วก็ต่อมาที่คนพิษณุโลกถามหากันมากและไม่ค่อยพบเจอคือพิมพ์อกแฟบหรือพิมพ์นางพิมพ์เทวดา
อกแฟบหรือพิมพ์ธรรมดานะครับ
ครับที่พบน้อยครับ
ครับ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ